สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมกับมันเดิมกับ MR ไรเฟีล TK กันแล้วครับ อันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ EP นี้ที่หนึ่งเราจะสร้าง ไปสร้างบ้านเจอกันเข้าเราเข้าเกมครับ โอเคกันแล้วครับ เราจะเลือกบล็อก ที่จะสร้างบ้านนะครับ เราจะใช้ประตู สำหรับคนรวย กับบล็อกไม้ ผมจะเลือกเป็นบล็อกไม้เนเธอร์นะครับ เพราะว่าผมว่ามันก็สวยอยู่ ต่อไป เป็นบล็อกไม้สำหรับ ต้น เป็นต้น ผมขอเอาเป็นบล็อกไม้แบบถอดเปลือก อันนี้ ก็ได้นะ ต่อ วันนี้ผมพูดแบบไม่เร็วเพราะว่าตอนนี้ตอนเวลาตี 5ไง แต่เราน่ะ จะใช้อะไรอีกเนาะ เป็นกระจก สีน้ำเงิน ไม้ เฮ้ยเราจะเรียกไม้เป็นแบบเป็นหลังคานะ หน้านี้สวยสุดแล้ว ต่อไป ต้องมี ไปสร้างบ้านเท่านี้แล้ว เริ่ม ขั้นแรกต้องวางบล็อกตรงนี้ วางลงได้ ไว้นะ วางบล็อกก่อน เจอกันถ้าเราทำชั้น สองเซต เดี๋ยวลืมทุบบล็อก โอเคแล้วครับ เราก็ทำได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะมาวางกระจกตรงนี้กัน มีแก้ด้วย ถ้าเราทำเสร็จแล้วเราจะตกแต่ง ดูว่าโคตรสวยเลยนะ ใส่ ไม้ทำไม วางต่อ โอเคแล้วครับวันนี้เราก็เสร็จไป2อันแล้วนะ ต่อไปเราจะมาวางบล็อกไม้อันนี้ แล้วก็ โอเค เราจะเอาวางไว้เป็นแบบนี้ วางบล็อกกลับคืน แล้วก็วางกระจกกลับคืน และเราก็วางบล็อกไม้นะใช่ และเราก็วางบล็อกไม้ไว้นะ ไม้เนเธอร์ ไม้เนเธอร์ไม่เอาดีกว่า เอาบล็อกกระจก นี่ สวยมาก ต่อไปเราจะเอา สร้างอะไรดีว่า คิดไอเดียดีๆมา เดี๋ยวเราจะสร้าง ไม้ตรงเขตนะ ด้วยอันนี้ มันจะทำได้ไหม เดี๋ยวให้เรานะ ทำราคาเสร็จก่อนนะ โอเคแล้วครับ เราก็สร้างหลังคาประมาณนี้ โอ้ สร้างโคตรนานเลย จะบอก ต่อไปเราวางกระบอกไม้แบบนี้นะ นี่ เนี่ยตรงแบบนี้ โอ้ยไม่ใช่ เจ้าม้าออกไปนะ ทุบเลย ออกไปเจ้าม้า ออกไป แอบทุบประตูนี่เอง มาดูวิธีการสร้าง หลังคา แบบโคตรดี ว่าเราต้องวางบล็อกไม้ไว้แบบนี้นะ วางไว้แบบนี้ โอเคแล้วเราก็วาง โอเคเราก็วางบันไดเป็นแบบนี้
ทั้ง 3 ตัวเลขนี้รวมกันเป็น 745 ราย เพราะฉะนั้นตัวเลขที่โผล่ขึ้นมาคือที่ผมเคยบอกไว้ก็คือ active case finding คือการไปหาเจอในชุมชน ครั้งนี้ในเรื่องของจังหวัดสมุทรสาครซึ่งเดิมนี่เป็นไข่แดงของการติดเชื้อในช่วงแรกๆตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วนะครับ
นี่ หลังคาจะออกมาเป็นแบบนั้น
ครั้งนี้เราก็ยังไม่ลดละเลิกในการที่จะค้นหาเคสนี้ สำหรับประเด็นการจัดงานวันเด็กแห่งชาตินะครับโฆษกสบคย้ำว่าสำหรับ 28 จังหวัดที่เป็นพื้นที่
เราก็วางบล็อก ไว้
สูงสุดสีแดงห้ามจัดงานวันเด็ก
แบบเหมือนเดิมเลย
ส่วนพื้นที่จังหวัดควบคุมและพื้นที่เฝ้าระวังสูงในบรรยากาศเช่นนี้ก็ควรงดการจัดงานหรือว่าเลื่อนกิจกรรม
เหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้าใครอยาก
เพื่อความปลอดภัยจากโควิด -19
ทำ แบบนี้ได้ก็เอาไปลอกเลยนะ
สัมผัสกับ
โอ้โห วันนี้เรา สร้างจนมาถึงตอนกลางคืนเลย นี่ก็คือหลังคาที่เราสร้างมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปสร้างบ้านข้างในนะครับ ไปชมกันเลย โอเคแล้วครับ อันนี้เราจะเอาบล็อกมา กั้นหน่อย มอนสเตอร์ก็จะไม่ได้เข้ามา แล้วเราก็วางบล็อกกระจกห่างกันนะ ตัดไปตอนที่เราเสร็จครับ นี่ก็คือ บ้านที่เสร็จกันไปแล้วเหลือแต่ห้องน้ำคือว่าห้องน้ำเดี๋ยวผม จะสร้างก่อนเลยนะ ขั้นแรกเราเอาน้ำมา ขั้นที่สองเอาบล็อกนี้มา แล้วเราก็จะสร้างอ่างอาบน้ำนะ ประมาณเท่านี้ หรือเยอะๆกว่านี้ก็ได้ ตัดไปที่ภาพสร้างห้องน้ำเสร็จ นี่ก็คือบ่อสระน้ำของเรานะครับ ต่อไปจะไปสร้างหลังคากันเลย ขั้นแรกวางบล็อกไว้แบบนี้